ปุ่นนี่แหมหนึ่งสองนี่ไม่ต้องดูเชิงด้วยสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวด
ให้คะแนนสามท่านนะครับกรรมการกฤษณะคุณญาติกรรมการในโคชิเสร็จไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูชิค
ดีครับดังมาตั้งแต่สามสิบโลครับ ได้บิดกันแน่ครับ
อือหือ ผู้มีไว้ดมสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุกสกินสั่งซื้อโทรศูนย์
ออกกันได้เลยครับ ยกนี้ยกแข้งขวาเตะยัดสวนด้วยทางครับนาทีครึ่งเอาหลุดหลุดสวนหมัดมาครับที่
อือหือขอนแก่นขอนแก่นกับ
มาครับขยับต่อต่อยหมัดไป
มาครับชิคาระ ของเอาแข้งขวา เตะ
ที่ใช้ในการแข่งขันของรายการศึกเพชรยินดีของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์พรายอุปกรณ์มวยระดับพรีเมียมครับ
อ่ะยกสามขยับเดินนี่ครับแหมวางแข้งดูน็อตใหม่เองก็รัดกุมมากนะครับแข้งรอจังหวะลำตัวเปิดครับอ่ะเดินมาครับแหมชิคาระตอนนี้นี่ครับทางด้านโอ้แข้งขวาของน็อตใหม่อีกทีหนึ่ง
คือสายตาดีนะครับอู้น็อตใหม่ อ่าวงในวงในคีบได้ตีได้วงในวงในเขย่าเขย่าอ่า เจอกับนักชกมากประสบการณ์นี่แหมต้องต้องมาหลายรูปแบบหน่อยครับอาวุธมวยไทย
อ่ะโอ้ยอือหือนี่ครับเพราะฉะนั้นชิคาระเน้นลูกลูกหนักครับลูก
ให้เดินอย่างเดียวครับตอนนี้ พอดูแล้วนี่จังหวะครับแม่ชักจะ
อ่ะคำเป้าเจอไม่เจอครับแหมเพราะว่า อ่ะเข้าเข้าเนี่ยครับเตะซ้าย
ว่าแบบนี้ ถ้าจะปวด จิ้มกับอะไรก็อร่อยนะครับพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
อ่ะตอนนี้นี่ต้องปูพรมเดินบุกแล้วล่ะครับชิคาระ น็อตใหม่วันนี้เข้าใส่แล้วตอนนี้แข้งขวาไปต่อยหมัดนี่ครับแลกไปโอ้หมัดก็มีเหมือนกันครับไปครับ โอ้โหดูก็พยายามจะ
โอ้แต่ว่าวันนี้เจอความเร็วของถ้าจะ ออกทะเลเหมือนครับชิคาระเนี่ยครับเข้ามาโดนขวาก่อนเลย พอขวาแล้วก็จับแบบ
พลังกำปั้นครับเนี่ยครับแหมแก
ต้องไล่ต่อครับชิคาระต่อยลำตัวโอ้หมัดก็
แพ้เหงื่อขึ้นผดขึ้นสะเก็ดให้ทดลองใช้สบู่สุกสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุกสกินสั่งซื้อโทรศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ศูนย์ว่าที่ไลน์อาร์ทีวีเก้าเก้าเก้าขอบคุณคุณณรงค์
แล้วก็ความแม่นด้วยครับ ต้องบอกว่าเคยฝากความหวังเอาไว้ได้นะครับเอาละครับแม่แต่ว่าหมัด
ถอยก็จริงครับแต่ว่าอาวุธนนเจอกับยอดกล้าพอวิเศษยิมครับคู่เอกช่วง
แดงครับน็อตใหม่ ว.อุรชาครับวันนี้ชนะคะแนนชิคาระเพชรยินดีอะคาเดมี่แบบสนุกเลยครับ